ธนาคารกรุงไทยแจ้งยกเลิกระบบยินยอมเปิดเผยข้อมูลบนแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ผู้ใช้งานทุกคนโดยอัตโนมัติ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง เอ็น อาร์ News ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ ธนาคารกรุงไทยแจ้งยกเลิกระบบให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อป้องกันความสับสนและลดความกังวลของผู้ใช้งาน ส่วนผู้ใช้งานที่ให้ความยินยอมไปแล้ว ระบบจะยกเลิกให้อัตโนมัติตั้งแต่คืนวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พร้อมเร่งพัฒนาระบบและรูปแบบให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเข้าร่วมโครงการของภาครัฐต่อไป ธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าจากกรณีที่ธนาคารได้อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด โดยกำหนดให้ผู้ใช้งานเลือกให้ความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อใช้ในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ผลิตภัณฑ์ และบริการของทางธนาคาร กลุ่มธุรกิจการเงินและพันธมิตร นำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์ พัฒนา ผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ของผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง และเพื่อใช้ในการตรวจสอบการยืนยันตัวตนในการเข้าร่วมโครงการของภาครัฐนั้น พบว่าผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังมีความกังวลเกี่ยวกับระบบและรูปแบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล ดังนั้นเพื่อความสบายใจของผู้ใช้งานและความโปร่งใส ทางธนาคารจึงได้ยกเลิกระบบการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลทั้งสามส่วนออกจากแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่ใช้งานได้กดให้ความยินยอมไปแล้วนั้น ทางระบบจะทำการยกเลิกให้โดยอัตโนมัติ เริ่มตั้งแต่คืนวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ทางธนาคารจะเร่งพัฒนาปรับปรุงระบบและรูปแบบของการให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการของภาครัฐ เพื่อตรวจสอบยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ตามเกณฑ์ของโครงการภาครัฐจริงหรือไม่ เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์และทุจริตในโครงการของภาครัฐ ควบคู่กับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานตามวัตถุประสงค์และการเชื่อมโยงที่จำเป็นของแต่ละโครงการ ทางธนาคารจะยึดหลักความโปร่งใส เป็นธรรม และตรวจสอบได้ และทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึง พร้อมปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แม้ว่าจะมีการเลื่อนการบังคับใช้กฎหมายออกไปก็ตาม และเคารพในสิทธิส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณข้อมูลจากสถานีข่าวกระทรวงการคลังจากหน่วยงานราชการ